จังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ขอเสนอ หนึ่งอำเภอหนึ่งร้าน เชิดชูอาหารถิ่น ถ้าจะบอกว่ามาอำเภอปากช่อง แล้วไม่ได้มากินข้าวร้านนี้เหมือนมาไม่ถึง ก็คงจะไม่เกินไปนัก เพราะว่าร้านนี้เขาเปิดมานาน และเป็นที่ถูกอกถูกใจของทั้งคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว ที่นี่ร้านกินข้าวบ้านเฮาส์อำเภอปากช่องค่ะ ด้วยการตกแต่งร้านที่สวยงามแต่เรียบง่าย ทำให้เราสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและเป็นกันเอง ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเลยค่ะ เมนูอาหารของที่นี่ก็จะเน้นเป็นเมนูอาหารไทยพื้นบ้านที่เราคุ้นเคย อย่างเช่น เมนูแกงเลียงผักหวานกุ้งสด ที่เราได้มีโอกาสมาดูวิธีทำถึงในครัวค่ะ เริ่มที่ตั้งน้ำซุป ใส่ผักที่สุกยากอย่างฟักทองและแครอทลงไปก่อน ตามด้วยเห็ด บวบ ข้าวโพดอ่อน ทิ้งไว้ให้เดือด จึงใส่เครื่องแกงเลียงที่ประกอบด้วย กระชาย หอมแดง พริกไทย กุ้งแห้งป่น และกะปิ ตามด้วยผักหวาน ใบแมงลักและกุ้งค่ะ ใครมีโอกาสมาเที่ยวที่เขาใหญ่หรืออำเภอปากช่อง อยากให้ลองมาทานที่ร้านกินข้าวบ้านเฮาส์สักครั้ง รับรองจะติดใจค่ะ